สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรทุกท่านนะครับผมมื้อนี้กับบรรยากาศคือเก่าครับพี่น้องพาพี่น้องมาเปิดราคาควายอยู่หน้าคอกหน้ารักครับพี่น้องมีควายงามๆราคาถูกๆมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเขาคือเก่านะครับมื้อนี้อยู่กับคอกพ่อยูนะครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
จ้ะ
นะครับมื้อนี้มากับพรีเซนเตอร์สาวสวยครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมมื้อนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องเขาอยู่จักตัวครับ
จ้า อันนี้ราคาโคมแม่ลูกนี่จ้ะ
ผมแม่ลูกแล้วก็แม่ผสมแล้วสองตัวนะครับรวมเป็นทั้งหมดสามตัวครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับผมนะครับผมแม่ลูกแรกนะครับแม่
จ้ะ
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องเบิ้งครับงามๆเลยครับผมนะครับผมนี่ซื้อสองในสามนะครับผม
จ้ะ จ้าแม่นจ้ะ
นะครับ ซื้อสองในสามนะครับลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองอยู่ในท้องตรวจท้องผ่านเรียบร้อยครับพี่น้องแม่นี่เป็นชื่อว่าแม่ยังครับ
จ้า แม่นก้อนท้องจ้ะ
ก้อนท้องกับน้องก้อนเงิน
กับลูกน้องก้อนเงินจ้ะ
ครับผมก้อนท้องกับก้อนเงินนะครับพี่น้องครับผมนะครับแม่นี่เป็นสูงไรเป็นไดครับ
<laughs> จ้ะ สูงร้อยสามสิบสองบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบสองบวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมนะครับนะครับลูกสาวได้หาเดือนกว่าแน่ด้วยครับพี่น้องครับผมแต่ว่าอยู่ในท้องนี่
ในท้อง
ท้องได้สี่เดือนเนาะครับ
สี่เดือนจ้ะ
ท้องได้สี่เดือนกับเบิ่มจูเนียร์
กับเบิ่มจูเนียร์จ้ะ
ครับพี่น้องครับผมท้องได้สี่เดือนกับเบิ่มจูเนียร์คือรับประกันท้อง
จ้ารับประกันท้องจ้ะ
รับประกันท้องครับพี่น้องตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผมนะครับผมนะครับไปเบิ้งอัตลักษณ์แม่เป็นจักน้อยครับพี่น้องครับผมนะครับตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องครับอัตลักษณ์ควายไทยมาชัดเจนครับพี่น้องนะครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกนะครับพี่น้องตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ผมนี่ซื้อสองในสามเปิดไว้หลายเป็นไหนครับ
จ้า อันหกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมราคานี่ซื้อสองในสามนะครับผมแม่ลูกแรกยังสดๆอยู่ครับพี่น้องนะครับผมบัดนี้พี่น้องก็เอาเนื้อเอาหนังไปใส่แม่เพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นติดท้องแล้วครับผมนะครับเดี๋ยวเบิ้ง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นครับพี่น้องนะครับกีบเล็บกีบเท้าออกแข้งคอขาดีนะครับถ่ายดีหางสวยครับพี่น้องหางยาวดีนะครับเบิ้งดากลูกเพิ่นครับพี่น้องครับผม ดากเต็มๆครับพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่น นะครับผมเบิ้งเอาครับ บ่มีตำหนิเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้า
ครับบ่มีตำหนิก็คือรับประกันท้องแล้วก็รับประกันตำหนิให้เนาะครับผมนะครับราคาซื้อสองได้สามโคมนี่เปิดไว้แค่หกหมื่นเก้าพันบาท
จ้า จ้า
นะครับผมหกหมื่นเก้าพันบาทราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่านะครับแม่เพิ่นท้อง
จ้า จ้าต่อได้จ้า
ท้องกับเบิ่มจูเนียร์ได้สี่เดือนนะครับลูกสาวเพิ่นนี่ได้ห้าเดือนกว่าแน่ได้ครับพี่น้องก็เบิ่งเอาครับนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็เข้ามาเบิ่งก็ได้ผู้ใดอยู่ไกลก็โทรมาสอบถามรายละเอียดก็ได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับโคมทองโคมนี้ครับซื้อสองได้สามครับพี่น้องครับผมบัดนี้เฮาไปเบิ่งกับตัวที่สองครับ
จ้า จ้า
ครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกับตัวที่สองนะครับตัวนี้มันชื่อว่าแม่ยังครับ
แม่บัวตองจ้า
แม่บัวตองครับผมเพิ่นมีลูกให้แล้วตัวครับ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้า
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับผมนะครับสายอ้างสายใหญ่เลยครับแม่บัวตองนี่เพิ่นสูงไรปานใดครับ
ร้อยสามสิบสี่จ้า
ร้อยสามสิบสี่บวกลบครับพี่น้องครับผมเบื้องท้ายเบื้องหางเพิ่นครับพี่น้องลำเนื้อลำโตนี่ถือว่าดี
จ้า
ใส่ได้เลยครับผมนะครับสายอ้างสายใหญ่เลยครับพี่น้องครับผมตอนนี้สถานะเพิ่นเป็นไงวะครับ
จ้า อันผสมแล้วค่ะ
พอผสม
ผสมได้เดือนกว่าจ้า
ผสมในเดือนกว่าแน่เนาะครับผมนะครับผสมโตเนาะครับ
จ้า จ้า
ครับผมนะครับสำหรับ แม่บัวตองครับพี่น้องนะครับเปิดไว้หลายปานใดครับ
จ้า ห้าหมื่นเก้าค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมราคานี่พี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับเพราะว่าโอกาสนั่นก็สิมีอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเงียบๆอยู่ครับพี่น้องนะครับผม ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องควายแม่บอกแม่ใหญ่ๆจังซี่นะครับผมนะครับเฮาไปเบิ่งรายละเอียดเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องครับผมนะครับ
จ้า
เบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับผมหน้าตาหวานครับพี่น้องนะครับผมเบ้าตาสร้างนะครับวันเด็กมงคลครับพี่น้องวงเขาเปิดกว้างนะครับปลายหูงอนฟ้อนลำครับพี่น้องนะครับปากใหญ่ๆกินหญ้าดีๆเบิ่งเอาครับพี่น้องอ่องคอเอิกบักพร้าวใหญ่ คอแข้งคอขานะครับกีบเล็บกีบเท้านะครับผม โดยรวมเราบ่มีตำหนินะครับผม
บ่มีตำหนิจ้า
บ่มีตำหนิครับพี่น้องครับผมรับประกันตำหนิให้คือเก่านะครับผมนะครับสำหรับ
จ้า
แม่บัวตองนะครับผม
จ้า
นะครับแม่บัวตองเปิดไปแค่
ห้าหมื่นเก้าจ้า
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเลยครับพี่น้องครับผมจูงมาทั้งพี่พี่น้องครับเบิ่งนะครับ
จ้า
ครับผมจับได้บายได้นะครับพี่น้องนะครับ
จ้า
ซื้อไปฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงได้สบายครับผมนะครับ
ย่างเลย
นะครับสำหรับตัวที่สองนี้นะครับพี่น้องครับผมถ้ามักสนใจก็โทรมาต่อรองสอบถามกันได้ครับผมนะครับควายงามๆราคาถูกๆครับพี่น้องครับวันนี้เข้าไปเบิ่งกับตัวที่สามครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกับตัวที่สามตัวนี้สายอ่างสายองค์ใหญ่เลยครับพี่น้องครับผมนะครับตัวนี้มันชื่อว่าแม่ยังครับ
จ้า แม่บัวบานจ้า
แม่บัวบานนะครับพี่น้องครับผมตอนนี้สถานะเป็นไงครับ
อันผสมแล้วจ้า ผสมปังแปดริ้วจ้า
โอ้ผสมปังแปดริ้วให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ
จ้าได้ยี่สิบมือแล้วจ้า
โอ้สีขาวรอบนึงพอดีนะครับสิผ่านรอบนึงนะครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็ยังเงียบๆอยู่ครับนะครับสำหรับแม่บัวบานนะครับมันสูงไรไปไหนครับ
จ้า ร้อยสามสิบจ้า
ร้อยสามสิบด้วยครับพี่น้องส่วนมากควายอ่างเพิ่นเพิ่นก็สีสูงประมาณนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นลงอ่างเพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่นมีลูกมาแล้วตัวครับ
มีลูกมาแล้วสองตัวจ้า
มีลูกมาแล้วสองตัวด้วยครับพี่น้องสำหรับแม่ใหญ่อ่างสี่นะครับซื้อหนึ่งเอาไปรุ่นสองนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
ห้าหมื่นเก้าทอกันจ้ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทตอนนั้นได้ครับพี่น้องครับผมราคาเกษตรกรครับพี่น้องมือนี้ครับผมห้าหมื่นเก้าพันบาทราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่านะครับผม
จ้ะ จ้า
นะครับหรือสิเอาไปแพ็คคู่กันได้นะครับผมนะครับแต่สิมีราคาพิเศษให้คือเก่าครับพี่น้องครับผม
จ้า จ้าลดให้พิเศษเลยค่ะ
นะครับรวมส่งให้พร้อมนะครับราคานี้ครับผม
จ้า
ครับผมเข้าไปเบิ่งรายละเอียดหน้าตาเป็นเล็กน้อยครับผมนะครับเป็นควายที่หูและเชียงครับผม
จ้า
แม่ใหญ่ๆยังสี่บ่หายเด้อครับพี่น้องนะครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องนะครับวงเขากว้าง นะครับผมปากง่ายๆครับพี่น้องครับผมนะครับ เบิ้งรถครับพี่น้องครับหูครับ นะครับอ่องคอเอิกบักพร้าวใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับ คอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้าดีนะครับลำตัวลำคิงนี่บ่ต้องนั่นเลยครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ นะครับเต็มกล้องนะเนี่ยครับพี่น้องนะครับผมเบิ้งท้ายเบิ้งหางเบิ้งครับพี่น้องท้ายดีหางสวยหางยาวครับพี่น้องแปะลากดินหมดแล้วครับหางเบิ้ง นะครับผม นะครับเบิ้งรอบๆตัวเบิ้งครับพี่น้องนะครับผมโดยรวมแล้วก็บ่มีตำหนิเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้า
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับผมจุงมาทั้งบีพี่น้องครับเบิ้งนะครับผม บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องสำหรับควายใหญ่อ่างสิแหละครับตอนนี้สถานะกับผสมปังแปดริ้วนะครับเขารอบนึงพอดีนะครับที่เขารอบนึงพอดีครับพี่น้องนะครับราคานี่กับเปิดไว้แค่จักบาทครับ
จ้า ห้าหมื่นเก้าจ้า
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมห้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับราคานี่ก็รวมส่งให้พร้อมนะครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาก็ได้ครับผมนะครับ
จ้า
นะครับหรือผู้ใดอยู่ใกล้ก็อยากเข้ามาเบิ่งก็เข้าเบิ่งได้ครับพี่น้องอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับผมอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องสำหรับควายงามๆราคาถูกๆนะครับโคมแม่ลูกแล้วก็อีกสองแม่ครับพี่น้องมักตัวใดยังโทรมาสอบถามนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปของทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ